Audio Jungle.
กลุ่มชนคนน้อยใหญ่แดนเมือง ครูสอนศิษย์ปราดเปรื่องศาสตร์ซ้อม สร้างคนดีสร้างคนเก่งสุขล้นคุณธรรม งานหนักจักสานได้ด้วยพลังมวลชน สวัสดีครับ ผมนายเมธี ณ นภัทรเมธี ผู้อำนวยการโรงเรียนธงชัยเหนือวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3นับตั้งแต่ดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านคลองทุเรียน อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 และได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านละเริง เมื่อปีพ.ศ. 2547 และปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนธงชัยเหนือวิทยา ตลอดระยะเวลา 23 ปีที่ผ่านมา กับผมมีแนวคิดและอุดมการณ์ในการบริหารงานโรงเรียน ภายใต้กรอบแนวคิดที่ว่า โรงเรียนต้องได้รับการเชิดชู ครูต้องได้รับการยกย่อง นักเรียนต้องเป็นคนดี คนเก่ง อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และชุมชนต้องได้รับความพึงพอใจ
ข้าพเจ้า นายเมธี ณ นภัทรเมธี แต่งกายถูกต้องตามระเบียบและสุภาพเรียบร้อย เหมาะสมกับกาลเทศะ สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนและคณะครูได้ ทั้งบุคลิกทางกาย บุคลิกทางอารมณ์ สังคม และบุคลิกทางสติปัญญา รวมถึงเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ร่วมประกอบวิชาชีพได้ ข้าพเจ้ามีความรับผิดชอบต่อตนเองและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังและความสามารถ โดยจัดทำนโยบายแผนพัฒนาการศึกษาด้านวิชาการ บุคคล งบประมาณ และบริหารทั่วไป จัดตั้งรับผิดชอบการใช้จ่ายงบประมาณ พัฒนาหลักสูตร จัดการเรียนการสอน ออกระเบียบ ข้อบังคับ ประกาศ และแนวปฏิบัติ กำกับติดตาม ประเมินผลตามแผนงานโครงการ ระดมทรัพยากร ปกครอง ดูแลบำรุงรักษาทรัพย์สิน จัดระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ส่งเสริมความเข้มแข็ง และสร้างความสัมพันธ์ในชุมชน ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานศึกษา แต่งกายถูกระเบียบของทางราชการ ปฏิบัติงานตามระเบียบราชการอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตนให้มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา นักเรียน และชุมชน ก่อให้เกิดความพึงพอใจในการปฏิบัติงานของบุคลากร สามารถจูงใจให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ยินดีปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจ และเต็มความสามารถ จนเกิดความสามัคคี รักใคร่ ปรองดองซึ่งกันและกัน ตลอดจนมีคุณธรรมในการครองตน ครองคน และครองงาน ข้าพเจ้ามีความตรงต่อเวลาในการปฏิบัติงาน เนื่องจากการตรงต่อเวลาทำให้การบริหารงานนั้นประสบความสำเร็จ ทำให้การดำเนินกิจกรรมต่างๆที่เราวางแผนไว้สำเร็จไปได้ด้วยดี จนเป็นที่น่าเชื่อถือและไว้วางใจของผู้ร่วมงานและคณะครู ข้าพเจ้าปฏิบัติงานได้สำเร็จอย่างมีคุณภาพ ภายในเวลาที่กำหนด และมีผลงานเป็นที่ยอมรับ โดยข้าพเจ้ามีการจัดทำแผนการปฏิบัติงานร่วมกับคณะครู และกรรมการสถานศึกษา เพื่อให้การพัฒนาโรงเรียนดำเนินไปได้ด้วยดี ประสบความสำเร็จตามเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้ ข้าพเจ้ายึดหลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงานเสมอมา จึงทำให้ข้าพเจ้าได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงาน ส่งผลให้ข้าพเจ้ามีผลงานเป็นที่ยอมรับดังนี้ โล่รางวัลชนะเลิศ ผู้อำนวยการโรงเรียนดีเด่น ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง 3 ปีซ้อน ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการศึกษา สำนักงานส่งเสริมสวัสดิการครู และบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดนครราชสีมา เป็นผู้สนับสนุนการดำเนินโครงการสุขภาพนักเรียน ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ในการประกวดโครงงานสุขภาพนักเรียน ประจำปี 2564 ศูนย์อนามัยที่ 9 จังหวัดนครราชสีมา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 การประกวดโครงงานสุขภาพนักเรียน ประจำปี 2564 ศูนย์อนามัยที่ 9 จังหวัดนครราชสีมา ดำเนินการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ผ่านเกณฑ์ระดับดี ประจำปี 2564 กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้บริหารสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ปีการศึกษา 2563 การดำเนินงานดีเด่นในการพัฒนาและส่งเสริมการศึกษา เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ปีงบประมาณ 13 รางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษา การประกวดนวัตกรรมการจัดการขยะ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ รางวัลชนะเลิศระดับประถมศึกษา การประกวดนวัตกรรมการจัดการขยะ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ โรงเรียนสภาพแวดล้อมดีเด่น โรงเรียนขนาดกลาง โรงเรียนธงชัยเหนือวิทยา ได้ผ่านการคัดเลือกผลงานด้านนวัตกรรม 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้าได้สร้างนวัตกรรมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โดยใช้นวัตกรรม คุณธรรมนำความรู้ สร้างคนดีด้วยโครงงานคุณธรรม กำหนดให้คุณครูแต่ละชั้นจัดทำโครงงานคุณธรรม 1 ห้องเรียน 1 โครงงานคุณธรรม โดยนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเข้ามาสอดแทรก เพื่อเป็นไปตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และเพื่อพัฒนาให้นักเรียน ครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษา ตระหนักรู้ เข้าใจ และมีกระบวนการคิดอย่างมีเหตุผล ซึมซับคุณค่าแห่งคุณธรรมความดีอย่างเป็นธรรมชาติ และสร้างความรู้สึกผิดชอบชั่วดี รวมทั้งสร้างเครือข่ายชุมชนองค์กรแห่งคุณธรรม โดยประสานความร่วมมือจากหน่วยงานและองค์กรที่ทำงานด้านคุณธรรมอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนมีความรู้ในการปฏิบัติโครงงาน มีวินัย ใฝ่คุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตอาสา ประหยัด และพอเพียง รู้จักการทำงานเป็นทีม โดยใช้ระบบกระบวนการกลุ่ม รู้จักการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา รวมทั้งการปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมต่างๆ ผลที่เกิดขึ้นกับครู จากนวัตกรรมคุณธรรมนำความรู้ ส่งผลให้ครูและบุคลากรมีส่วนร่วมในการพัฒนางาน การมาปฏิบัติหน้าที่และเข้าสอนตรงเวลา มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตอาสา เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ออกแบบกิจกรรมบูรณาการคุณธรรม เข้ากับกิจกรรมการเรียนรู้ และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน โรงเรียนมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในเชิงบวก ทำให้องค์กรสามารถขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ เกิดความสำเร็จและเป็นรูปธรรม ปฏิบัติตนบนพื้นฐานคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม สอดคล้องกับคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างโรงเรียนดีให้ชุมชนได้อย่างยั่งยืน
หลักคิดการประพฤติปฏิบัติตนในการใช้ชีวิต และการทำงาน โดยมีคติคุณธรรมประจำใจก็คือ อยู่อย่างเพียงพอและพอเพียง มีความซื่อสัตย์สุจริต ยุติธรรม เสียสละและแบ่งปัน อันจะก่อให้เกิดคุณธรรม คุณภาพ คุณประโยชน์ ต่อสังคมและประเทศชาติสืบไป